สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำแบบนี้กันนะครับ ผมระหว่างที่จะรอ Android สิบหก One ยู ไอ แปด นะครับ เราก็มาลองเล่นลูกเล่นตัวนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่นะครับปุ๊บมันเหมือนมีฟลิปตอนปลดล็อกหน้าจอนี่นะครับ ผมตรงนี้นะครับทำอย่างไรนะครับ เรากดครับเราเรามาครับนี่ครับ เพื่อนๆต้องไปโหลดตัวนี้มาก่อนครับ Good Lock นะครับ Good Lock โหลดในนี่นี่กดโหลดในนี้ครับ store ของ Samsung นะครับ โหลดมาเสร็จปุ๊บอ่าเพื่อนผมกดเข้าไปแล้วก็ไปโหลดตัวนี้ครับ Wonderland กดเข้าไปครับปุ๊บแบบนี้ครับ กดเข้าไปแล้วปุ๊บนี่เราไปโหลด Wonderland ถ้าสมมุติยังไม่โหลดเดี๋ยวมันจะอยู่ข้างล่าง มันจะมีเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้ผมแนะนำตัว Wonderland ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าโหลดกดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้ เสร็จปุ๊บ แล้วมันก็จะออกมาได้มาแบบนี้ แล้วเรากด Wonderland เข้าไปครับ กดเข้าไปตึ้งทีหนึ่งตัวที่ผมทำเมื่อกี้มาอยู่ตรงนี้ครับ Create Your Different นะครับ Lock Screen Effect นะครับ กดเข้าไปครับปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ วันนี้ผมก็มีเลือกเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่ามีต้นแบบไว้ให้อยู่แล้วครับ มีแบบแมวเหมียวแบบนี้ครับ อ่ากดเข้าไปปุ๊บปุ๊บ มันจะเด้งๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกตัวนี้ให้ดูนะครับ Set Wallpaper ปุ๊บ ทั้งหน้าทั้งหลังได้ทั้ง Home Screen และ Lock Screen เสร็จปุ๊บผมมากดไปครับ นี่ไงครับ มันมาแล้วครับ เดี๋ยวผมปลดล็อกนะครับ กดล็อกไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะปลดล็อกปุ๊บ นี่มันจะมีเด้งแบบเด้งเด้งแมวขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ชอบเราก็ไปเปลี่ยนเป็นรูปแบบของเราได้นะครับ โดยการบวกตรงนี้ครับ บวกเข้าไปครับ บวกเข้าไปตรงนี้ครับหนึ่งครั้งครับ กดเข้าไปครับปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ให้เรามาเลือกตรงแกลเลอรี่ตรงนี้ครับเซตตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ ให้เราตรงนี้กดใส่รัดตรงนี้ครับเป็นแกลเลอรี่ของเรานะครับปุ๊บ สมมุติผมจะเอารูปน้องหมีนี่นะครับ กดเข้าไปครับ เป็นวอลเปเปอร์หน้าจอล็อก อ่าเอาด้วยหน้าจอหลักด้วย กดเข้าไปหน้าจอหลัก กด close ครับปุ๊บ นี่มาเลือกเอฟเฟกต์นี่ครับที่เมื่อกี้มันวุบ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 เนี่ยผมเลือกอันนี้นี่เป็นชั้นๆแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับ สมมติเราเลือกอันนี้นะครับ ผมเรากด close เข้าไปครับ เรามาเลือกตรงนี้ครับเอฟเฟกต์ตรงนี้ได้ครับให้มันช้าหรือมันเร็วนะครับ ให้มันแบบช้าหรือเร็วๆอย่างเงี้ยก็เลือกได้นะครับอ่าตรงนี้ก็เลือกให้มันใหญ่ หรือจะเล็กๆ แบบเป็นซอยเป็นชั้นๆนะครับ ตรงนี้ก็ลองเลือกดูนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปเลือกเล่นดูนะครับ ผมอ่าสมมติเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆลองไปกดเล่นดูนะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ กดโค้ดเข้าไปครับปุ๊บอ่าทีนี้เราก็เซตเลยนะครับ กด save ตั้งชื่อนิดนึงสี่ห้าหกไม่ใช่งวดนี้นะ ตั้งชื่อนิดนึงกด save ไปนะครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันขึ้นมาแบบนี้แล้ว เรา set wallpaper เลยครับเซตเข้าไปครับ ทั้งหน้าจอล็อกหน้าจอหลักกดเข้าไปครับปึ้มรอแป๊บหนึ่งเรียบร้อยแล้วกดเราไปดูนะครับ มาแล้วครับ น้องหมีเดี๋ยวผมกดล็อกนะครับปุ๊บแล้วผมกดปลดล็อกตรงนี้ครับปุ๊บมันก็จะมาแล้วครับ ตรงนี้ครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับระหว่างรอ Android สิบหก นะครับผมโอเคมีประโยชน์ฝากแชร์ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ